สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับประจำวันที่ วันพฤหัสที่ 25 นะครับพฤศจิกายน 2021 นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่อีกครั้งหนึ่งที่เรามีเช้าวันใหม่ โดยการเริ่มต้น ด้วยพระคำของพระเจ้าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ได้เข้ามา รับชมรับฟัง ถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่ผมได้นำมาหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันนะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 14 ข้อ 25 และ 26 นะครับ มีใจความดังนี้นะครับ ฝูงชนกลุ่มใหญ่ร่วมเดินทางไปกับพระเยซูพระองค์ทรงหันมาตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าผู้ใดมาหาเรา และมิได้ชังบิดามารดา บุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิงของตน หรือแม้แต่ชีวิตของเขาเอง ผู้นั้นก็เป็นสาวกของเราไม่ได้ และผู้ที่มิได้แบกกางเขนของตนและตามเรามาผู้นั้นก็เป็นสาวกของเราไม่ได้ นะครับ จากพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้หัวข้อที่ผมอยากจะหนุนใจก็คือ การยอมจำนนต่อพระคริสต์นะครับ การยอมจำนนต่อพระคริสต์คำนี้สิ่งนี้สำคัญมากนะครับในการที่คุณและผมนั้นเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ นะครับเป็นการเป็นสาวกของพระเยซูก็คือการที่เราเองเป็นผู้ที่ติดตามพระองค์นั่นเอง แล้วก็การติดตามพระองค์นั้นในพระวจนะของพระเจ้าในลูกาบทที่ 14 ที่ได้อ่านไปนะครับ มีอีกหลายข้อที่ผมยังอ่านไม่หมดนะครับเนื่องจากมีเวลาที่จำกัดก็จะเปิดเผยให้เราได้เห็นว่าการติดตามพระเยซูคริสต์นั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่าย นะครับ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เรา ต้องเผชิญ ฉะนั้นพระเยซูคริสต์ก็เลยย้ำกับ ทุกคนที่ติดตามพระองค์และสอน เพื่อให้เขาชัดเจนในการที่ติดตามพระองค์อย่างแท้จริงว่าการติดตามพระองค์นั้นเป็นยังไง พระองค์บอกว่าถ้าผู้ใดมิได้ชังบิดามารดาบุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิงของตนหรือแม้กระทั่งชีวิตของเขาเองผู้นั้นก็เป็นสาวกของเราไม่ได้ พระคัมภีร์ไม่ได้สอนให้เราเกลียดชังบิดามารดาหรือญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งตัวเองนะครับ แต่พระองค์กำลัง สอนว่าการที่เราเองเป็นผู้ติดตามพระเยซูคริสต์นั้น เราต้องรัก พระองค์มากกว่าสิ่งอื่นใด นะครับเราต้องรักพระเจ้ารักพระเยซูคริสต์มากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมด นะครับพร้อมที่ จะเผชิญ กับสิ่งที่ ไม่เป็นอย่างที่ตัวเองคิดนะครับแต่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับ แม้กระทั่ง การในการติดตามพระเยซูนะครับแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองก็ต้องพร้อมที่จะสละนะครับเพราะว่าในการติดตามพระเยซูนั้นมีการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ที่นี่บอกว่า และผู้ที่มิได้แบกกางเขนของตนและตามเรามาผู้นั้นก็เป็นสาวกของเราไม่ได้ นะครับ การแบกกางเขนหมายถึงการที่ พร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตของเขาเองการแบกกางเขนหมายถึงการที่จะยอมจำนนทุกอย่าง ในหนทางข้างหน้าไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร การแบกกางเขนนั้นพระเยซูคริสต์กำลังสอนด้วยประสบการณ์ ของพระองค์เองที่พระองค์เองเนี่ยได้แบกกางเขนด้วยพระองค์เอง เป็นกางเขนที่ทาง รัฐบาลของโรมในเวลานั้น ให้คนที่จะต้องถูกตรึงนั้นแบกกางเขนไปยังสถานที่ที่ประหารด้วยเป็นการ จำนนต่อ รัฐบาลของโรม ฉะนั้น พระองค์กำลังสอนอีกภาพหนึ่งว่าในการติดตามพระองค์นั้นจะต้องเจอความทุกข์ยากลำบาก ต่างๆมากมายไม่ใช่แค่ความสุข นะครับความชื่นชมยินดีแต่ในเส้นทางนี้ต้องเจอหลายอย่าง ฉะนั้น พี่น้องครับฉะนั้นการที่ติดตามพระเยซูคริสต์นั้น จึงมีคำว่ายอมจำนนต่อพระคริสต์เกิดขึ้น เมื่อคุณและผมยอมจำนนต่อพระคริสต์ เหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ยอมจำนนต่อพระบิดา ทุกอย่างนะครับแล้วก็ เชื่อฟังสำแดงออกเป็นการกระทำที่เชื่อฟังจนถึงซึ่งความมรณะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะเห็นชัดเจนในการที่เราติดตามพระเยซูคริสต์ถึงคำว่าการยอมจำนนต่อพระคริสต์นั่นก็คือ ในชีวิตประจำวันที่สำแดงออกมาเป็นคำพูดเป็นการกระทำว่าเราเองได้เชื่อฟัง น้ำพระทัยของพระองค์ขนาดไหนนะครับพระเยซูคริสต์ย้ำนะครับจากพระคัมภีร์ตอนนี้โดยการยกตัวอย่างมากมายให้คุณและผมนั้นได้เห็น ว่าการติดตามพระเยซูคริสต์นั้น ต้องคิดให้ดี นะครับ ต้องมีคำว่ายอมจำนนอย่างแท้จริงไม่งั้น ก็คือเกรงว่าจะไปไม่สุด เป้าหมายของพระเยซูคริสต์ก็คือการที่เมื่อคุณและผมติดตามพระเยซูคริสต์แล้ว ก็คืออยากให้คุณและผมนั้นไปจนถึงที่สุดนะครับ ก็เลยพูดง่ายๆก็คือตามพระเยซูคริสต์แล้ว ก็คือตามให้สุด นะครับไม่มีถอยหลังไม่มีหันหลังกลับถึงแม้ว่าจะต้องเจอความทุกข์ยากลำบากขนาดไหน นะครับยอมจำนนต่อพระคริสต์ก็หมายความว่ายอมจำนนต่อสิ่งที่ พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำเพื่อเรา สำเร็จแล้วบนไม้กางเขน พระเยซูคริสต์ได้ทรงจ่ายราคา เพื่อเราทั้งหลายที่บนไม้กางเขนนั้น ไม่ใช่แค่จิตวิญญาณของเราได้คืนดีได้รับความรอด แต่มันมีพระพรฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อเราจะดำเนินชีวิตและรับประสบการณ์พระพรของพระเจ้าในชีวิตจริงของเรา ประสบการณ์แห่งชัยชนะสันติสุขความชื่นชมยินดีบนโลกนี้ นะครับ การที่ยอมจำนนและเชื่อและเปิดใจของเราเชื่อและยอมรับเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูทรงทำเพื่อเราและพร้อมที่จะติดตามปฏิบัติรับใช้พระองค์ถึงแม้ว่าจะต้องเจอความทุกข์ยากลำบากขนาดไหน อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ง่ายเลยทีเดียวแต่นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเอง คิดให้รอบคอบคิดให้ดีในการติดตามพระองค์เมื่อเราตัดสินใจที่ติดตามพระองค์แล้ว พระองค์ต้องการให้เราตามพระองค์ให้สุดๆนะครับไม่ใช่ว่าทิ้งระหว่างทาง ตัวอย่างที่พระองค์ได้พระคัมภีร์ได้ยกตัวอย่างก็คือ2ตัวอย่างที่เห็นชัดเจน คือก่อนจะสร้างบ้าน เราก็ต้องคิดให้ดีก่อนว่าเรามีงบประมาณเพียงพอไหมในการที่จะสร้างจนสำเร็จนะครับเพราะว่าเกรงว่าถ้าสร้างไปแล้วเราไม่ได้คิดให้ดีก่อนเดี๋ยวไม่มีงบประมาณเพียงพอนะครับสร้าง กึ่งกลางๆสร้างไม่เสร็จมันก็จะ เสียชื่อนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่จะไปสู้รบนะครับก็ต้องคิดให้ดีก่อนว่ากำลังพลทหารของเรานั้นมีเพียงพอที่จะต่อสู้ต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้ไหมนะครับถ้าคิดไม่ดีก่อนแล้วผีผามเข้าไปต่อสู้ก็เกิดความพ่ายแพ้เกิดความอับอาย นะครับ ฉะนั้น เราก็ต้องพร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างในการติดตามพระเยซู นะครับเราต้องคำนวณแล้วว่าการติดตามพระเยซูคริสต์นั้น มันมีแต่คุ้มกับคุ้มเราต้องเห็นภาพนี้ ไม่งั้น เราไม่ได้เห็นภาพของกำไรเราไม่ได้เห็นภาพของความคุ้มค่าถ้าเราไม่ได้เห็นภาพของชัยชนะหรือพระพรต่างๆที่เราจะได้รับนอกจากการความทุกข์ยากที่เราต้องเจอ นะครับ ถ้าเราไม่ได้เห็นภาพนี้ถ้าเราไม่ได้ยอมจำนนต่อพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงแน่นอนครับเมื่อเจอปัญหาระหว่างทางแล้วก็จะหันหลังให้พระเยซูได้ง่ายขึ้น นะครับ พระคัมภีร์สรุปว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกลือหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไร นี่สำคัญมากนะครับ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเป็นสาวกของพระเยซูที่ ติดตามพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีติดตามพระองค์ด้วยความภาคภูมิใจติดตามพระองค์ด้วยความเชื่อด้วยสันติสุข แม้ว่าจะต้องเจออะไรก็ตามด้วยความคุ้มค่าในจิตใจของเราทั้งหลายว่า คุ้มค่า นะครับในการติดตามพระองค์มีแต่กำไรกับกำไรนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ในการที่เราเองจะยอมจำนนต่อพระคริสต์อย่างแท้จริงในการติดตามพระองค์แล้วก็ตามพระองค์ให้ถึงที่สุดนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระองค์ได้ทรงหนุนจิตชูใจเราในการเป็นสาวกของพระองค์ว่าเราต้องมีการเสียสละต้องมีการยอมจำนนอย่างมากมายแล้วก็คุ้มในการที่เราจะยอมจำนนต่อพระคริสต์ยอมจำนนต่อสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำเพื่อเราขอพระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายที่เราจะเห็น ความจริงนี้และจะตามพระเยซูคริสต์ให้ถึงที่สุด เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ